โมโนแม็กเปิดสำนักให้ดูซีรีส์แบบไม่อั้น ลูกค้า AIS 59 บาทต่อเดือน ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน เราจอมยุทธต้องไม่พลาด
ได้ ไปจับเชือกกำหลวมๆแล้วไหลไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆไหลไปตามน้ำ
ไปเร็วไปเร็ว เพราะว่าเวลาเรากำเราก็ต้องกำหลวมๆ
แล้วไปเรื่อยๆอย่างนี้ ไปอย่างเฉยๆนะไม่ต้องย้อนกลับมา ให้ไปอย่างเดียว เป็นไรครับยาย
อะไรนะ
ลำถวายใครครับ
บอกกล้องทางดูเขาถ่ายมาพอดีมันจะเห็นเป็น silhouette
เป็นเงาไงเพราะตัวนี้คือจุดเช็คอินยายที่คนที่มาตรงนี้เขาจะถ่ายเป็นแบบถ้ำเงา
เพราะฉะนั้นฉันก็ต้อง
เขาจะขึ้นไปยืนบนนี้
ถูก
แล้วก็ถ่ายรูปย้อนออกไปเป็นแสงแบบ
สวยนะ
silhouette
สวยมาก
เป็นเงา
จริง
แล้วปากโถงถ้ามันใหญ่ไงเราก็จะเห็นตัวเรานิดนึง
จริงมันแต่สวยจริงๆเพราะไม่เห็นหน้า
ไม่จริงไม่จริง
แต่เงาเห็นแบบ
เราเป็นคนสวยเราเป็นคนสวย
เรื่อย
จริตจะกล้าเราได้
ถูกต้อง
ถ้ามีคนบอกว่าสวยเชื่อไหมเชื่อไหม
ไม่เชื่อจะแบบมิจฉาชีพอยู่แล้ว ใครบอกสวยก็คือรู้เลยว่าโจรค่ะ
เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ายายเป็นคนตลกนะ
ตลกนะ
สนุกสนานตลอดเวลา มีเรื่องอะไรแบบซีเรียสไหมยายที่แบบห้ามล้อห้ามแบบเรื่องนี้กูโกรธเลยถ้าเรื่องนี้
ห้ามผลักเนี่ยเดินมาตลอดอย่าผลัก อย่าผลักฉัน
อย่าเร่ง อย่าเร่ง
อย่าเร่ง อย่าสั่ง
ถูกต้อง
คือเรามีสไตล์ของตัวเองห้ามบังคับห้ามสั่งห้ามสั่งใช่ไหม
สั่งแบบนั้น
นั่งดีๆสินั่งดีๆ
ไม่ต้องมาสั่งได้ไหมอย่ามายุ่ง
เอ้าลูกเดินลูกเดินไปเลย
ไม่จะนั่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงพรุ่งนี้
ลูกเดิน นิสัยเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนใครรู้ไหมลูกชายผม พูดอย่างทำอีกอย่างพออยากให้มันแบบอยากให้มันกินนมเนี้ยอย่ากินนะอย่ากินนมนะมันก็กิน
ไปเดินต่อ
แต่ต้องไปแล้วเหรอ
เดินต่อต้องไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวไปโดดอีกจุดหนึ่งแล้วก็ไฮไลท์สำคัญคือหินเอเลี่ยน
ถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยมันตั้งแต่ทางเข้าจนทางออกอ่ะ มันสวยไปหมดเลย แล้วมันก็เป็นถ้ำโถงใหญ่มากๆแล้วมันก็มีจุดให้ถ่ายรูปมีไฮไลท์แต่ละที่ ทุกอย่างมันใหญ่โตไปหมดจน ความรู้สึกคือตัวเรานิดเดียวเองธรรมชาติมันสรรสร้างอ่ะ คือธรรมชาติก็สวยด้วยตัวเขาเองผมมองหลายๆโถงหลายๆอะไรบอกอุ้ยผมยังหันไปบอกนิวนิวมันเหมือนโรงละครเลยอ่ะ
อันนั้นคือหินเอเลี่ยนเหรอ
หินเอเลี่ยน
อันนั้นครับที่เป็นไฮไลท์
อ๋อ
แต่เธอตั้งชื่อให้เนี่ยนี่อะไรนะ
ตอนนี้ก็คือหินลุงซันตาคลอส
เธอ
เหมือนนะ
เมื่อดูดิเขามีจมูก
เราไม่เคยเห็นใครพูดถึงหินนี้เลย
เออ
อาจจะเป็น แลนด์มาร์คใหม่แล้วก็ต่อไปเนี่ยทุกคนจะมาตามรอยยาย
เออถูกต้อง จริงอันนี้คือ
ดูหินซานตาคลอส
ใช่จะมองเป็นPlanet of the Apes ก็ได้
เออ
เออเหมือน Planet of the Apes เหมือนกันเนอะ
เพราะไม่มีรูจมูกไง
นี่ไงตรงนั้น
มันมีรูจมูกที่ชัดมาก
ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยปากก็อย่างเงี้ย
แล้วปันปาก เป็นอย่างนี้
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพจากโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t a c กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก